สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted นะครับ และหลังจากที่คลิปก่อนๆเราได้ <coughs> โทษทีครับ เราได้เปิดเจอ Guild War เปิด Guild War เจอกับ Xypher 2ครับ มังกรตัวลูก วันนี้เราเจอมังกรตัวพ่อครับ <laughs> Xypher โอ้ยท่าทางจะ ลื่นนะครับ เหมือนไปอยู่ในลานสเก็ตแน่นอนวันนี้ โอเค นี่ก็ คนเริ่มตีกันไปจะหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกบ้าน ตีกันนะฮะ วันนี้จะไม่สนกฎเท่าไหร่ สนแค่ว่ามึงจะชนะได้ไหม นะฮะ โอเค เราจะ เริ่มจากบ้านที่เราคิดว่าไหวก่อนนะฮะ โอ้ยโคสติล น้ำตาจะไหล แต่ละหลัง หลังสองพอไหว แต่ว่าหลังแรกคืออะไร หลังแรกคืออะไร หลังแรกแม่งเอ้ยแพนด้า เฟสเฟ่ จะทำยังไงกันดี โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเลือกบ้านนะครับ หลังนี้ผมเคยชนะมาแล้ว <laughs> แต่ว่า เข้าไปลองจัดทีมดูก่อน ทีมล่างใช้คอนครับ ส่วนทีมบนจะ play safe เอ้ย play safe แบบเสี่ยงๆนิดนึงนะฮะ ไม่รู้ว่าไหวเปล่า อย่าลังเล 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 ลื่นเป็นลื่นเว้ย <laughs> เคยใช้ทีมนี้ชนะครับ แล้วก็เคยใช้ทีมนี้ลื่นด้วย ภาวนาให้ลิงอย่าดุกับออราเคิลลมมากเลยนะครับ ตื่นเต้นนะฮะ เจอกิวนี้ที่ไร อย่างที่บอกคือตื่นเต้นทุกที เอาให้ติดนะลูก โอเค ผมต้องจัดลิงก่อนถูกแล้ว โอ้ย ทำอะไรต่อดีอ่ะ <laughs> โอ้โหอาร์คแตก เยี่ยมมากครับ โอ้โห โชคดีครับ ขอฮิวก่อน โอ้ยไม่ตาย ตายนะ โอ้ย ทำไงดีทำไงดี ผมจะ วางระเบิดบีดไม่ติดตายนะโอเค ลิงตายครับ ปลอดภัยละหนึ่งเปลาะ ก็ยังหวาดเสียวโดนนี่ไงครับที่หวาดเสียว โอเคอย่าซ้ำนะ โอเคฮะ ปลอดภัยแล้ว แล้วก็นวดไปครับ หลังแรกเราชนะแล้วเหลือไปลุ้นหลังสอง โอ้โหแม่งเอ้ยยังจะ EX อีกนะ อ่ะคราวนี้แหละ เห็นไหมครับว่าผมจะไม่กดระเบิด เพราะเมื่อกี้มันเพิ่งฮิวไป แล้วผมก็จะไม่ต้องมาเสีย cooldown ถ้าระเบิดนะ เอาไว้ระเบิดกับวาน้ำเลยดีกว่า โอเคฮิว วาง จุด ยังถึกเลยฮะ นี่ครับเราก็ชนะแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะยังไม่วางระเบิดแต่ผมจะวางไปเลยครับถึงจะชี้ยังไง เดี๋ยวมันก็จะได้ turn มาเร็วเพราะว่าระเบิดมัน cooldown แค่3 turn นะฮะ มันก็จะทันกับท่าพอดี ท่าระเบิด โอ้ย วางบึ้ม หลังสองหลังสอง ขอแบบว่า อย่าเพิ่งกอดอีฟิต แล้วก็อย่าเบิ้ลเยอะ นี่ไงทำได้ครับ ดี cooldown อีฟิตให้ติด อ้าวสุดยอด ผมทำได้ครับ เอาแล้วเราชนะมังกรเป็นหนึ่งหลังแล้วครับ พอที่เหลือเราไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วนะ มันจะไม่มายุ่งกับค้อนลมมันก็มาต่อยช้างไป เนี่ยซึ่งช้างผมถึกอยู่แล้ว บีดกับ พัดลุมต่อยไปก็ไม่เจ็บครับ เฮ้อ ใสครับงวดนี้ เหลืออีก2ดาบ ผมว่าวันนี้ต้องมีลื่นสักหลังอะ อาจจะลื่น2หลังก็ได้ เอื้อ รอ skill มานะครับ skill ยังไม่มา ฮิวนะ โอ้โห มันก็ฮิวอีก ฮาน ล้างก่อนนะครับ โอ้จะทุบตายไหมเนี่ย มันไม่มีหลีดเลื่อนน่าจะตายนะ โอเค เรียบร้อยครับ กดออโต้ได้เลย ผมลืมเข้าแนวนะครับ โย่ โอเคครับ <laughs> นี่ทักทายกันก่อนนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว1112นะครับ วันนี้เราตีกิววอลกันอยู่ผ่านไป1ดาบแล้วเจอ Xypher ที่เหลือจะไปตีอะไรกันดี จึ๊บ โอ้ย เราจะตีบ้านเขียวๆแล้วกันครับวันนี้ แต่เขียวบางหลังผมก็ต้องยอมรับเลยว่าแม่งอันตรายเกินไป และยิ่งสถานการณ์สุ่มเสี่ยงอย่างนี้อาจจะทำทีมแพ้ได้นะครับ ไอเนี่ย แพนด้า ทีม2ค้อนทุบ ถ้าไม่เอาค้อนทุบก็ ต้องนวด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  แป๊บนึงผมดูว่าแถวๆนี้ก่อนแถวๆนี้ก็เหลืองหมดแล้วอ่ะ <laughs> มีหลังแรกที่เขียวเอ้ย เห็นแล้วขนลุก บ้านดาวม่วง เห็นแล้วขนลุกครับ เอาวะ ดูบ้านเต็มหลอดก่อนนะครับ โอ้ยหลังนี้สมาชิกไปลื่นด้วย หลังนี้ทีมแรกป่วนแน่นอนอะ จากใจคนใช้การูด้าแสง <laughs> เอ้ย เสียงเว้ย โอ้ทีมสองนี่โคตรเชี่ยเลย โอ้วันนี้เรา เนี่ยอยากเข้าหลังนี้ เดี๋ยวผมไปจัดหลังเขียวข้างหลังอีก หลังนี้แล้วกัน หลังนี้เราจะตียังไงกันดี เอา ไหวไหมเนี่ย ฮะไหวไหมพูด <laughs> เฮ้ยเอาค้อนไปเจอแพนดาเลนมาสเตอร์นะครับ จะเปลี่ยนเป็นแฟง แฟรงกี้ ส่วนทีมล่าง มีบีดเอาอีฟิตน้ำไปครับ อีฟิตน้ำแล้วก็พัดลมหรือพีทไฟดีวะ กลัวโดนสตันจริงๆ อีฟิตน้ำ พัดลมน่าจะไหว หรือว่าการูด้าเลยดีการูด้า โยนเทิร์นปักปักปัก โอ้ชิต เอาว่าอย่างนี้แหละลองดู เราต้องมีความเชื่อ <laughs> อย่าลื่นนะขอร้องอย่ามาลบบงลบบัฟแล้วสตันอะไรเยอะแยะไม่เอานะบอลน้ำ ขอแบบธรรมดาธรรมดา ปล่อยออราเคิลให้ตายก่อน <laughs> อย่านะ โอเคเป็นไปตามแผน โอ้โห เป็นไปตามแผน เฮ้ยมันจะมาลบตอนนี้ปะวะ โอเคไม่ลบ สวย สวยมาก ไลท์เลย โอเคแพนด้าก็จะมาต่อยแต่ นั่นแหละครับ ต่อยแต่อันดินลม slow ไม่ติด slow ไม่ติด โอ้ยเกาะแตกเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ็บจัง มึนไม่มึนแล้วครับแย่แล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ขอบัฟหน่อยได้แล้วครับ แพนด้ามึงตายแน่ โอ้โหเกาะแตกอีกอะไรวะ โอ้ย เฮียมึงต้องตายแล้วล่ะ ตรงนี้ต่อยตั้งแต่แรกแล้ว มา ไร้ปัญหาครับ บัฟมา โอ้ย ครบทุกขนาน คงไม่ตายนะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหนี่ไงที่ผมเกลียด แม่งเอ้ยโดดมาสตันใช่ โอ้ย เล่นคนเดียวเลยเปล่า โอ้โหแรงสัตว์ เฮีย ทำอะไรดีวะ โอ้โหมึงบ้าไปแล้วอินุ ส้นตีน โอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ดีเลยแบบนี้ แม่งEX ตั้งเยอะแต่ว่าตัวทำ damage เมินอยู่ โอ้คราวนี้อาร์คชิบหายแล้ว โอ้ยตายฮะ อาร์คตายครับ ลื่นแน่นอน แม่ง EX กันขอมั่งไม่ได้ยังไงล่ะ โอ้ยผมต้องยอมครับหลังนี้ ก่อนจะเสียพัด แม่งเอ้ยลุงเอาค้อนมาทุบดิอ่ะ เสียอาร์คลมอีก <laughs> โอ้ย มา อีกหลังหนึ่ง ไม่มีอาร์คลมแล้วชีวิต เล่นยากมากครับ มองแม่งต่อยแรงมากเมื่อกี้ โอ้ยสู้ไงวะเนี่ย สู้หลังนี้ไม่ได้อะเต๋าแสงคุม damage 2ตัว เหนื่อย ผมต้องเล่นหลังเนี่ยครับ เพราะว่าทีมล่างเรา พอไหวอยู่ใช้ค้อนทุบ ใช่เหรอวะไหวเหรอวะ <laughs> เอ้ยเหนื่อยใจ อยู่แม่ง อยู่ไหนวะค้อน อาร์คลมหายไปแล้วครับ ทีมบน แม่งมีลบบัฟ ต่อยแรง เราไม่มีชุบนี่เราก็บรรลัยแน่นอน โอ้ยทำไงกับทีมบนดี วัดใจฮะ เสี่ยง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  ต้องเสี่ยงทีมบนแล้ว เอาไงเอากัน เมื่อกี้เขา EX ค่อนข้างดุมากนะครับ ซึมเลย <laughs> โอ้ยมึนด้วยส้นตีนจริงๆ ส้นตีนมากๆ เบิร์นสิ EX อะเป็นไหม ไม่เป็น แม่งก็ฮิวเต็มหลอดหมด เอาวะ อย่างน้อยก็ขอ turn ก่อน ตายนะ ตาย ตาย ตายไปเซ เอาวะ ยังพอมีลุ้น นี่ไง EX เยอะๆ โอเค อย่าเยอะ หมายถึงเรา EX เยอะนะครับ ไม่ได้ให้มึง EX กันเยอะ เนี่ย ขออีกทีก็ไม่ได้ ผมว่าแม่งต้อง ท่าหมู่แล้วล่ะ ดูจากทรงแล้ว เอากูมีดาบแล้วมึง <laughs> โอ้ดีนะเนี่ยเอาพัดลมมาแทง ตอนแรกจะเอาการูด้ามา น่าจะบรรลัย โอเค ตาย เยี่ยมยอดชนะเว้ย ไปดูหลังสองนะครับ ว่าแม่งจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม ลุ้นแทบตาย สุดยอด จัก สวยงาม ผมต้อง ถ้าสเต็ปที่ผมคิดไว้คือ เก็บอีฟิตที่หลัง หรือเก็บเอาไงก่อนดีวะ อีฟิตที่หลัง ขออลมก่อนแล้วกัน นั่งตัวแสบ โอเคมันไม่มีบัฟดาบยังไงเราคงไม่ตายนะครับ อ่ะ นี่แหละ สตัน ไม่อยู่ อย่าแหกเกาะช้าง สโลว์ เฮียแล้วไง โอเค สวยงามครับบินไปเลยแมกนัม ชนะลื่นไปหนึ่ง <laughs> โอเค โอ้ยนึกว่าจะเก็บ3วินโชว์ซะหน่อยแม่งเอ้ย ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เข้าบ้านเหลืองขอโทษสมาชิกทุกๆคน หลังอื่นมันไม่ไหวจริงๆอาร์คลมไม่มีแล้วแบบว่า ไม่มั่นใจ จบแล้ว ครับผมวันนี้ก็ตี Xypher เรียบร้อยนะครับ ลื่นไปรอบแล้วจริงๆเมื่อตอนเช้าเขาเปิด war เจอกาย monster นะครับผมก็เลยเข้าไปหวดบ้านโอบิ๊ก <laughs> แล้วก็ลื่นหัวทิ่มครับแต่ว่าตอนกลางวันไม่ได้ ว่างมานั่งอัดคลิปนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ลื่นบ้าน2โอบิ๊กครับฝากบอกเลยว่า บ้าน2แม่งกวนตีน สลัดแม่งตีพัดจนตายนะฮะ <laughs> นี่ครับวันนี้เก็บไป ได้เท่านี้ครับ ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าครับ ก็ ก่อนไปเดี๋ยวคุยกันในห้อง นะครับ <laughs> ตาอู ออกมา ให้อูมากล่าวปิดหน่อย อูบอกว่าวันนั้นบอกว่าถ้าจะอัดคลิปจะจบรายการให้มาบอกอูนะครับอูจะปิดคลิปให้ <laughs> นะครับวันนี้ก็ถือว่า ตื่นเต้นเหมือนทุกๆครั้งแล้วก็ โชคดีครับทำได้ดีที่เราไม่ลื่นเยอะ <laughs> ครับก็ใครมีอะไรก็มาคุยได้ที่ห้องนี้นะครับผมมาอยู่ประจำดึกๆแต่ก็อย่ามาป่วนอย่ามากวนตีนคนในแนวนี้นะครับ มาคุยกันดีๆทุกๆคนใจดียินดีตอบและช่วยเหลือกันหมดครับ โอเค เอาเลย วาลมเหรอครับวาลมผมยิง ถ้ามีบัฟดาบดอกละ 30,000 ครับ <laughs> ลุงอาร์ตไปล้างตูดให้ลูกอีก <laughs> ผมจะปิดแล้วเนี่ยรออูอยู่คนเดียวเนี่ย เร็ว จบเลย ล้างตูดลูกปิดคลิป <laughs> เอาละครับก็จบลงไปแล้วกับการตีกิววอลกับมังกือของนัทโยอ่ะโอ้ฝากเก่าปิด ช้าพิมพ์ช้า <laughs> ถ้าใครอยากดูอะไรก็เหมือนเดิมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ถ้าผมหามาได้ผมก็จะจัดมาให้นะครับ โอเค ตรงนี้ ก็ตามที่อูบอกครับก็ขอจบการตีกิววอลกับมังกือของผมนัทโยนะครับใครที่ชื่นชอบก็ หากท่านได้ชอบผลงานของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Channel Mobilelooper ผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายลุงอาร์ตไปล้างตูดลูกต่อไป ลองท่านี้ดูเลยแล้วกัน Justice บอลน้ำ โอเคไม่มีบัฟดาบ 30,000